วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ ครับ ปีแห่งการตัดสินของสงครามกลางเมืองอเมริกาที่ยืดเยื้อมานานเหลือเกิน จนถึงเวลาที่ต้องมีคนมาชำระบัญชีเลือด และนี่คือเรื่องราวการเดิมพันครั้งสุดท้ายของนายพลแกรนท์ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของประวัติศาสตร์ไปเลยเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ปี หนึ่งแปดหกสี่ แล้วนะ นี่คือปีที่ สี่ ของสงครามกลางเมืองที่มันแบบ ไม่มีทีท่าว่าจะจบลงเลยอะ่ะ ฝ่ายเหนือเองก็เริ่มจะอ่อนล้าเต็มทีแล้วครับ ทั้งจากความสูญเสียมหาศาล แล้วก็มีคำถามดังขึ้นเรื่อยๆ ในใจผู้คนว่า เฮ้ย ชัยชนะที่ต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้อขนาดนี้เนี่ย มันจะคุ้มค่ากันจริง ๆ เหรอ ท่ามกลางความรู้สึกสิ้นหวังแบบนี้นะครับ ผู้นำฝ่ายสหภาพหรือว่าฝ่ายเหนือเนี่ยเหลือไพ่ในมืออยู่แค่ใบสุดท้าย นั่นก็คือการทุ่นกำลังทั้งหมดที่มีเข้าสู้แบบหมดหน้าตักเลย แต่คำถามสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือไอยุทธการครั้งสุดท้ายที่มันต้องนองเลือดสุดๆเนี่ย มันจะจบสงครามได้จริง ๆ หรือว่ามันจะเป็นแค่การส่งทหารไปตายเพิ่มกันแน่ เอาละครับ และคำตอบของฝ่ายเหนือต่อคำถามเมื่อกี้ก็คือชายคนนี้เลยยูลิซิส เอส แกรนต์เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายุทธศาสตร์ใหญ่ของเขาที่จะใช้พลิกเกมสงครามทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ คือต้องบอกก่อนว่าชื่อของแกรนต์ตอนนั้นเนี่ยมันดังมากๆเลยครับ เพราะเขาชนะศึกมาตลอดในแนวรบตะวันตก จนกลายเป็นเหมือนความหวังเดียวของฝ่ายเหนือไปแล้ว ไม่ใช่แค่นายพลธรรมดาธรรมดานะ แต่เขาคือคนที่ทุกคนมองว่าผู้ที่จะนำชัยชนะมาให้เท่านั้นเลย ลองคิดดูสิครับว่าความกดดันทั้งหมดมันจะมหาศาลขนาดไหน ทุกอย่างตกอยู่บนบ่าของเขาคนเดียวเลย ทีนี้แผนแรกที่แกรนท์คิดไว้นะครับ โอ้โห บอกเลยว่าฉลาดมาก เขาไม่อยากจะปะทะตรงๆ แต่จะใช้ทหาร หกหมื่น นายอ้อมไปตัดเส้นทางเสบียงสำคัญซะ บีบให้กองทัพของนายพลลีเนี่ยต้องออกมาสู้ในที่โล่งแจ้ง ซึ่งฝ่ายเหนือจะได้เปรียบ แต่การเมืองนั้นเข้ามาแทรกครับ เพราะว่าปีนั้นมันเป็นปีเลือกตั้งประธานาธิบดีพอดีเลย วอชิงตันเลยกลัวว่าถ้าแกรนท์อ้อมไปเนี่ยลีอาจจะฉวยโอกาสบุกที่เหนือได้ ก็เลยสั่งลงมาเลยว่าไม่ได้ คุณต้องเอากองทัพไปขวางลีไว้ ต้องชนกันตรงๆ นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ยุทธการนี้กลายเป็นการนองเลือดครั้งประวัติศาสตร์ แล้วปัญหามันไม่ได้มีแค่แผนที่ที่ถูกเปลี่ยนนะครับ แต่โครงสร้างการบังคับบัญชานี่สิครับวุ่นวายสุดๆ คือตัวแกรนท์เองเป็นผู้บัญชาการสูงสุดก็จริง แต่เขาต้องทำงานร่วมกับนายพลอีก สาม คน ที่แต่ละคนก็คุมกองทัพของตัวเอง มีนายพลมีดที่คุมกองทัพหลัก มีเบิร์นไซด์ที่ยศดันสูงกว่ามีดอีก แล้วก็มีบัตเลอร์ที่เป็นนายพลสายการเมือง คุมอีกทัพหนึ่ง ลองนึกภาพตามดูนะครับว่าการจะสั่งการอะไรแต่ละทีมันจะสับสนวุ่นวายขนาดไหน มันเหมือนสูตรสำเร็จของหายนะในสนามรบชัดๆเลย และด้วยปัจจัยทั้งหมดที่ว่ามานี้แหละครับ มันก็นำเราเข้าสู่ยุทธการที่โหดร้ายที่สุด ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์อเมริกา นั่นก็คือยุทธการโอเวอร์แลนด์ที่การรบมันไม่ได้สู้กันแล้วจบในวันเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการปะทะกันแบบต่อเนื่องไม่หยุดพัก ที่เปลี่ยนสนามรบให้กลายเป็นเหมือนนรกบนดินของจริง หัวใจสำคัญที่ทำให้การรบครั้งนี้มันโหดร้ายขนาดนี้นะครับ คือสิ่งที่เรียกว่าป้อมสนาม หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อสนามเพลาะเนี่ยแหละ คือในปี หนึ่ง พันแปดร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ทหารทั้งสองฝ่ายไม่ได้ขุดสนามเพราะเพราะได้รับคำสั่งนะ แต่พวกเขาขุดมันตามสัญชาตญาณเพื่อเอาชีวิตรอดครับ คือพอหยุดเดินทัพปุ๊บ ทุกคนจะหยิบพลั่วขึ้นมาขุดทันที เพราะพวกเขารู้ดีว่าหลุมดินกับท่อนซุงพวกนี้คือสิ่งเดียวที่จะช่วยให้รอดจากห่ากระสุนที่สาดเข้ามาได้ แล้วลองดูไทม์ไลน์นี้นะครับ จะเห็นภาพความโหดร้ายได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลย สี่สิบ วันเต็มๆ ของการต่อสู้ที่แทบจะไม่มีวันหยุดพักเลยนะครับ ตั้งแต่ The Wilderness Pennsylvania ไปแม่น้ำ North Anna แล้วก็ไปจบที่ Cold Harbor คือมันไม่มีการถอยกลับไปตั้งหลัก ไม่มีเวลาให้พักฟื้นบาดแผลเลย นี่มันไม่ใช่การรบแบบเดิมๆอีกแล้วครับ แต่มันคือการบดขยี้กันซึ่งซึ่งหน้าจนกว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหลกสลายไปข้างหนึ่ง แต่ท่ามกลางความโหดร้ายทั้งหมดเนี่ยมันมีจุดเปลี่ยนทางจิตใจที่สำคัญมากเกิดขึ้นครับ คือหลังจากการรบที่ The Wilderness ซึ่งฝ่ายเหนือสูญเสียหนักมาก ปกติแล้วเนี่ยทหารก็จะคาดหวังเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาคือ โอเค แพ้แล้วก็ถอยทัพกลับขึ้นเหนือไปตั้งหลักกันใหม่ แต่มันไม่ใช่สำหรับแกรนท์ครับ เขาออกคำสั่งให้เดินทัพลงใต้ต่อไป วินาทีนั้นเองครับ เสียงเชียร์ของทหารดังกึกก้องไปทั่วทั้งกองทัพเลย เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขารู้สึกว่านายพลคนนี้จะไม่ยอมถอยเหมือนคนก่อนๆ เขามาเพื่อสู้ให้ถึงที่สุด และคำพูดอันโด่งดังของแกรนท์ที่ส่งไปถึงวอชิงตันก็คือ ข้าพเจ้าตั้งใจจะสู้ให้ถึงที่สุดตามแนวรบนี้ แม้ต้องใช้เวลาตลอดฤดูร้อนก็ตาม โห ฟังดูเด็ดเดี่ยวมากใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วเบื้องหลังคำพูดนี้น่ะมันมีสมมติฐานซ่อนอยู่ คือแกรนท์คิดว่ากองทัพสหภาพหน่วยอื่น ๆ จะช่วยตรึงกำลังเสริมของนายพลลีเอาไว้ได้ แต่ก็น่าเสียดายครับที่มันไม่เป็นแบบนั้นเลย กลายเป็นว่าภาระทั้งหมดของการสู้รบเนี่ยมันตกมาอยู่ที่กองทัพของเขาเต็มๆ แต่พอแกรนท์พยายามจะเคลื่อนทัพอ้อมไปตีด้านข้างของลีครั้งแล้วครั้งเล่า มันก็ถูกสกัดไว้ได้หมดครับ จนในที่สุดเขาก็มาถึงทางตัน คือไปต่อไม่ได้แล้ว และตรงนี้เองที่เขาตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลย นั่นก็คือการเปลี่ยนเป้าหมายทั้งหมด พุ่งตรงไปยังเมืองปีเตอร์สเบิร์ก คือต้องย้อนกลับไปนิดนึงว่าการโจมตีซึ่งหน้าที่โครฮาร์เบอร์เนี่ยมันกลายเป็นฝันร้ายของจริงเลยครับ ทหารฝ่ายเหนือถูกยิงล้มตายเป็นใบไม้ร่วงในเวลาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง มันเป็นบทพิสูจน์ที่เจ็บปวดมากๆว่าการบุกเข้าใส่ป้อมสนามที่ป้องกันมาอย่างดีเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับการฆ่าตัวตายหมู่เลย นาทีนั้นเองที่แกรนท์ชนรู้ว่าแผนการบดขยี้กองทัพของลีซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยมันจบสิ้นแล้ว สองพันสองร้อย ฟุต ตัวเลขนี้มันคืออะไรกัน มันคือคำตอบของแกรนท์ครับ เมื่อแผนเดิมมันใช้ไม่ได้ผลแล้ว ใช่แล้วครับ นี่คือความยาวของสะพานทุ่นที่วิศวกรของแกรนท์สร้างขึ้นข้ามแม่น้ำเจมส์ครับ เป็นผลงานวิศวกรรมที่น่าทึ่งมากในยุคนั้นเลย คือพวกเขาสร้างมันเสร็จในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงต่อกลางคืนทำให้กองทัพขนาดแสนกว่านายของแกรนท์เนี่ยเคลื่อนพลข้ามแม่น้ำไปได้แบบเงียบๆเลยครับ หายตัวไปจากสายตาของนายพลลี แล้วก็ไปโผล่อีกทีที่หน้าเมืองปีเตอร์สเบิร์ก ซึ่งเป็นชุมทางรถไฟที่สำคัญที่สุด เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของฝ่ายใต้เลย ถึงแม้ว่าการเคลื่อนทัพครั้งนี้มันจะยอดเยี่ยมมากๆนะครับ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้นำไปสู่ชัยชนะแบบเด็ดขาดรวดเร็ว อย่างที่ฝ่ายเหนือคาดหวังไว้เลย ผลลัพธ์ที่ได้กลับกลายเป็นการเริ่มต้นของการล้อมเมืองปีเตอร์สเบิร์กที่ยืดเยื้อยาวนานไปอีกถึง สิบ เดือน แล้วข่าวที่ว่าสงครามยังไม่จบ แถมยังติดหล่มในการล้อมเมืองที่นองเลือดอีกเนี่ย มันส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อขวัญและกำลังใจของประชาชนในแนวหลังเลยครับ เพราะว่าสงครามเนี่ยมันไม่ได้สู้กันแค่ในสนามรบเท่านั้นนะครับ แต่มันยังเป็นการต่อสู้กันในเรื่องของความคิดเห็นของประชาชนในแนวหลังด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าการรบที่ยืดเยื้อนี้ มันส่งผลต่อความรู้สึกของผู้คน แล้วก็อนาคตทางการเมืองของประธานาธิบดีลินคอล์นยังไงบ้าง อย่าลืมนะครับว่านี่คือปีแห่งการเลือกตั้งประธานาธิบดี ขวัญกำลังใจของประชาชนนี่แหละ คือทุกสิ่งทุกอย่างเลย ถ้าผู้คนรู้สึกว่าสงครามนี้มันไม่มีทางชนะแล้ว สิ้นหวังแล้ว พวกเขาก็อาจจะเลือกผู้นำคนใหม่ที่ชูนโยบายเจรจาสงบศึก ซึ่งนั่นมันก็หมายถึงความพ่ายแพ้ของฝ่ายสหภาพโดยปริยายเลยล่ะครับ แล้วจะมีอะไรที่ใช้วัดความเชื่อมั่นของผู้คนได้ดีไปกว่าราคาทองคำอีกอะครับ ดูจากกราฟแท่งนี้สิครับ จะเห็นว่าจากเดือนมกราคมไปถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ย ราคาทองคำมันพุ่งสูงขึ้นแบบน่าตกใจเลย นี่มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าความเชื่อมั่นของผู้คนกำลังพังทลายลงครับ พวกเขาเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า เงินดอลลาร์ของฝ่ายเหนือจะมีค่าอีกต่อไปหรือเปล่า พูดง่ายๆ คือพวกเขากำลังกลัวว่าสงครามครั้งนี้จะแพ้ ทีนี้พอสงครามจริงๆมันจบลงเนี่ย มันมีการต่อสู้อีกรูปแบบหนึ่งเริ่มต้นขึ้นครับ นั่นก็คือ สงครามแห่งความทรงจำ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของยุทธการครั้งนี้ มันถูกบิดเบือนไปจนกลายเป็นตำนานอีกเรื่องหนึ่งได้ยังไง อย่างคำพูดของนักเขียนคนนี้ที่บอกว่า Grant ไม่มีประกายแห่งอัจฉริยภาพทางการทหารเลย เขาไม่มีแนวคิดในการรบใด ๆ นอกจากการใช้กำลังคนที่มากกว่าเข้าบดขยี้ นี่แหละครับ คือแก่นของเรื่องเล่าที่เรียกกันว่า The Lost Cause หรือแปลเป็นไทยได้ว่า อุดมการณ์ที่พ่ายแพ้ มันคือการสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่เลยครับ โดยบอกว่าจริง ๆ แล้ว Grant ไม่ได้เก่งกาจอะไรเลย แต่เป็นแค่นักฆ่าหรือ Butcher ที่เอาชนะได้เพราะมีทหารเยอะกว่าเท่านั้นเอง ซึ่งเราต้องทำความเข้าใจความแตกต่างที่สำคัญมากระหว่างสองคำนี้ก่อนนะครับ คือประวัติศาสตร์กับความทรงจำสาธารณะ ประวัติศาสตร์เนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เราสามารถตรวจสอบ วิเคราะห์ หรือโต้แย้งได้ด้วยหลักฐานต่างๆ แต่ความทรงจำสาธารณะเนี่ยมันคือเรื่องเล่าที่สังคมเลือกที่จะเชื่อและจดจำร่วมกัน ซึ่งมันทรงพลังมาก และตำนาน Lost Cause เนี่ยแหละครับ ที่กลายมาเป็นความทรงจำที่ทรงพลังยิ่งกว่าความจริงทางประวัติศาสตร์ แล้วก็บดบังเรื่องราวที่แท้จริงของยุทธการนี้ไปนานเป็นร้อยปีเลย ถ้าจะให้สรุปแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ ตำนานแกรนท์จอมโหดปะทะลีผู้อัจฉริยะเนี่ย มันเกิดขึ้นจากความต้องการที่จะหาคำอธิบายว่าทำไมฝ่ายสมาพันธรัฐหรือฝ่ายใต้ ถึงได้พ่ายแพ้ในสงครามคำตอบที่พวกเขาสร้างขึ้นมาก็คือ เราไม่ได้แพ้เพราะสู้ไม่เก่งนะ แต่เราแพ้เพราะฝ่ายเหนือมีกำลังคนและทรัพยากรมากกว่าอย่างเทียบไม่ติดต่างหาก โดยเรื่องเล่านี้ก็จะยกย่องให้นายพลลีเป็นสุดยอดอัจฉริยะทางการทหาร ในขณะเดียวกันก็ตราหน้าแกรนว่าเป็นแค่นักฆ่าที่ไร้ฝีมือ และนี่ก็คือประเด็นสำคัญที่ยุทธการปี หนึ่งแปดหกสี่ ทิ้งไว้ให้เราได้คบคิดกันต่อนะครับว่าสุดท้ายแล้วเรื่องเล่าที่เราบอกกับตัวเองเกี่ยวกับสงครามเนี่ยมันมีพลังในการกำหนดความเข้าใจและผลลัพธ์ของสงครามนั้นในระยะยาวได้ไม่น้อยไปกว่าการสู้รบกันจริง ๆ บนสนามรบเลย หรือบางทีอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำไป